สวัสดีครับ ผมช่างอัฐวาซาบินะครับ ตัวนี้เป็นมีด3มุมนะครับ มีด3มิติ มีหลายคนนะครับ ถามผมว่ามันมีข้อดียังไงนะครับ มีดตัวนี้นะครับ มี3มิตินะครับ3มุมเนี่ย3มุมจะมี ตัวนี้มันก็จะมีเป็น4มุมแหละนะครับ เป็น4มุม มีเก็บขอบมีเนียมนะครับ มุมเก็บขอบมีเนียมด้านบน แล้วก็มุม15มุม45แล้วก็มุม60องศานะครับ ภายในมีดเดียวเลยนะครับ นี่ จะอยู่ภายในมีดเดียวเลยนะครับ นี่มีข้อดีไง เดี๋ยวมาดูกันตอนปาดนะครับ มาเดี๋ยวจะปาดให้ดูกันนะครับ ว่ามีด3มุมเป็นยังไงนะครับ นี่ตัวนี้เป็นมีด3มุมนะครับ นี่ ตัวนี้มี3มุมนะครับ เห็นไหม นี่คือมีด3มุมนะครับ มีด3มุม ตั้งมีดผิดไปนิดนึงนะครับ เดี๋ยวขอขยับมีดนิดนึงนะครับ ไม่ได้ใช้ ไมโครตั้งเลยนะครับ ตั้งสายตาเมื่อกี้นะครับ ขออีกนิดนึง มี3มุมปกติเราจะใช้ไมโครนะครับ ในการตั้งใช้ไมโครตั้งนะครับ นี่คือเสร็จแล้วนะครับ ปาดด้วยมีด3มุมนะครับ ปาดด้วยมีด3มุม เดี๋ยวมาดูงาน นี่เห็นไหม นี่ ก็จะเป็น3มุม3มิติ4มิติไปเลยนะครับมีเก็บขอบมิเนียมด้วยนะครับนี่ เห็นไหมนี่คือมีด3มุมนะครับ ข้อดีของมันก็คือปาดรอบเดียวเลยครับ มีด3มุม ก็คือใช้มีดเดียวจบเลยนะครับนี่จบเลยนะครับ ใช้มีดเดียวคือจบเลยนะครับไม่ได้ใช้มีดตัวไหนเพิ่มนะครับ โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับในเรื่องของมีด3มุม ก็มีดเดียวจบนะครับชอบฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ผมด้วยนะครับใครสนใจมีดปาดบ่าก็สอบถามได้ ขอบคุณครับ